ขณะนี้ เรานั่งอยู่ตรงวัดสมณโกฏฐาราม
อืม
ทางทิศตะวันออกของสถานีรถไฟอยุธยา
ครับ
ทางทิศตะวันตกของถนนสายเอเชีย เขาเรียกวัดสมณโกฏฐาราม วัดสมณโกฏฐารามเนี่ย เป็นส่วนหนึ่ง ของเมืองอโยธยา
ครับ
เมืองอโยธยาอยู่บริเวณสถานีรถไฟคือบริเวณนี้ เนี่ยพื้นที่แถวนี้ทั้งหมดนะฮะ
อืม
ไอ้นี่เกาะเมืองอยุธยา มีน้ำล้อมรอบ ไอ้บริเวณสี่เหลี่ยมแบบนี้เป็น
อืม
เมืองอโยธยา
อืม
วัดสมณโกฏฐาราม อยู่ในเมืองอโยธยา
ครับ
มีส่วนสำคัญของเมืองอโยธยา
อืม
ไอ้แผนที่อันเนี้ยมองเห็นทั้งสองฟากคือทั้งเมืองอโยธยาทั้งเมืองอยุธยา ไอ้เมืองอโยธยาเนี่ย มีมาก่อนเมืองอยุธยา เมืองอยุธยามีทีหลัง
อืม
เหตุที่ต้องมีเมืองใหม่เป็นอยุธยาเพราะ เมืองอโยธยาเกิดกาฬโรคระบาด
อืม
คนตายมาก เลยต้องแก้อาถรรพ์ด้วยการไปสร้างศูนย์กลางอำนาจใหม่เรียกว่าเมืองอยุธยา
อืม
เมืองอโยธยา เป็นต้นกำเนิด ของกรุงศรีอยุธยา เป็นต้นกำเนิดของความเป็นคนไทย
อืม
เป็นต้นกำเนิด ของการพูดภาษาไทย เป็นต้นกำเนิด ของประเทศไทยทุกวันนี้ และที่เรากำลังจะพูดต่อไปเนี่ยคือเป็นต้นกำเนิดของพุทธศาสนาเถรวาทแบบลังกา
อืม
เพราะฉะนั้น เรื่องของอโยธยาเนี่ยไม่ใช่สมบัติส่วนตัวของคนชุมชนใดชุมชนหนึ่ง
ประเทศนะ
แต่เป็นสมบัติของคนทั้งประเทศ
อืม
เป็นสมบัติร่วมกันของคนทั้งประเทศและเป็นสมบัติของมนุษยชาติในโลก ไม่มีใครคัดค้านการสร้างรถไฟความเร็วสูง แต่ ที่คัดค้านคือไม่เห็นด้วยที่สร้างทางรถไฟผ่าเมืองอโยธยา ขอให้สร้างเถอะรีบสร้างเร็วๆแต่ขอให้เลี่ยงไปทางอื่นเลี่ยงทางรถไฟไปทางอื่นแค่นั้นเอง ไอ้ตรงวัดเนี่ยวัดสมณโกฏฐารามเนี่ย ข้างหลังเนี่ยเป็นพระปรางใหญ่ แต่เหลือยอดมันด้วนไปแล้วมันหักพังไปแล้ว
นั่นไง ลงมา
ไอ้นี่บูรณะแล้วนะครับกรมศิลปากรมาบูรณะแล้วถ้าก่อนบูรณะนี่เละเทะยิ่งกว่านี้ครับ
อ๋อ
คือคุณขรรค์ชัยกับผมเนี่ยมาเห็นตั้งแต่ก่อนบูรณะยังเป็นป่าเป็นดงอ่ะเข้าไม่ถึงแล้วครับ
มันเป็น อ๋อก็คือเป็นเนินดินอย่างเงี้ยครับสมัยก่อนเนี่ยหรือว่ามันเป็นแบบ
ไม่มันเห็นทรงแล้ว
อ๋อ
เห็นอยู่เหนือดินแล้ว
เป็นอย่างนี้แล้วอ๋อโอเค
แต่ว่า มันมีต้นไม้เศษหญ้าขยะก็ปกคลุมไปหมดเข้าไม่ถึงเดินเข้าลำบากมาก ถามว่าแต่เดิมรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงมีภาพถ่ายให้ดูครับ
อืม
รูปพระปรางเข่าพระปรางแบบละโว สมัยก่อนอยุธยารูปถ่ายเก่าของเป็นเขาเรียกว่าฟิล์มกระจก
อ๋อ อ่า โอ้โห
เป็นรูปถ่ายสมัยฟิล์มกระจกยังไม่ใช่ฟิล์มยังไม่มีฟิล์มถ่ายรูป
อ่า
แล้วก็ยัง ไม่เป็นดิจิตอลอย่างปัจจุบันไอ้นี่เป็นมาจากฟิล์มกระจก
อืม
ซึ่งเขาเก็บไว้อาจจะถ่ายตั้งแต่รุ่นรัชกาลที่5ที่6อะไรไม่ทราบ เก็บไว้ที่กรมศิลปากร เขาก็ ทำภาพขาวดำออกมาดูเป็นภาพขาวดำนะครับ
อืม
ไอ้เนี่ยคือตัวเต็ม หมายความว่า ประมาณก่อนหน้านี้สักเกือบ100 ปีเนี่ย
จะเป็นประมาณเนี้ย
คือ
อืม
ไม่ได้หักไม่ได้พังไม่ได้โค่นมีรูปทรงแบบนี้
อืม
นักประวัติศาสตร์ศิลป์นักวิชาการประวัติศาสตร์ศิลป์จากคณะโบราณคดีมหาศิลปากรรวมทั้งกรมศิลปากร ลงความเห็นเหมือนกันพ้องกันหมดว่าเป็นรูปทรงพระปรางแบบละโว
อืม
คือแบบเขมรนั่นแหละแบบขอมนั่นแหละพูดง่ายๆนะฮะ
อืม
มันชัดเจนว่าตรงเนี้ยเป็นเมืองอโยธยา ที่สืบเนื่องมาจากเมืองละโว
อืม อืม
อันนี้เป็นหลักฐานที่ดีอันหนึ่งนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น บรรดานัก โบราณคดีที่บอกว่าเมืองอโยธยาไม่มีนะลองดูรูปนี้ให้ชัดนะครับอ่ะ รูปนี้เนี่ย ทางด้านโน้นทางด้านทิศใต้ไอ้นี่เราอยู่ทางด้านทิศเหนือของพระปราง
อ๋ออืม
ในอดีตคือรูปบนเนี่ยพระปรางอยู่ มีสะพานทอดข้าม วัดเกือบทุกวัดในอยุธยาสมัยอยุธยาอโยธยาอยุธยาอะไรก็ตามแต่จะมีคูน้ำรอบๆเกือบทุกวัด
อ๋อก็ใช่ อืม
คูน้ำเล็กๆล้อมรอบ เขาสัญจรกันทางเรือไง
อืม
มาวัดก็ต้องมาทางเรือไง ทีนี้ทำไม เรียกวัด สมณโกฏฐารามชื่อเรียกยากใช่ผมก็ว่ายาก กว่าที่ผมจะสะกดถูกเนี่ยโอ้โหใช้เวลาหลายปีนะครับไม่ใช่ธรรมดา
อ๋อ
กว่าจะเขียนสะกดถูกก็สมณโกฏฐาราม โอเค ทั้งหมดเนี่ย มันกลายมาจาก ชื่อเขาสมณกูฏ
อ๋อ
ที่ลังกา
ครับ
เขาสมณกูฏที่ลังกาเนี่ย บนยอดเขามีรอยพระพุทธบาท เขาเชื่อกันนะครับผมไม่เคยขึ้นไปดู เคยไปถึงไอ้ตีนเขาสุมนกูฏ เขาสุมนกูฏอยู่กลางเกาะลังกา เป็นที่รับรู้กันว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ของลังกาเขานะครับ มีเชื่อกันว่ามีรอยพระพุทธบาท ของพระพุทธเจ้าหมายความว่า เขามีคติ เชื่อว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จไปที่เกาะลังกาและประทับรอยพระพุทธบาทไว้บนยอดเขา
อืม ครับ
ต้องรอยแบบนี้พระปรางแบบละโวก็แสดงว่า มันสอดคล้องกับพงศาวดารเหนือที่บอกว่ากษัตริย์ละโวมาสร้างเมืองอโยธยาเมื่อหลังพ.ศ. 1600 ประมาณ 1624 25 อะไรก็ตามใจไม่ได้ว่าอะไรแต่นี่มันเป็นพงศาวดารเหนือนะครับลักษณะตำนาน
อืม ครับ
ที่นักโบราณคดีส่วนมากไม่เชื่อแต่ผมเชื่อครับ จะว่าผม ไม่เห็นด้วยกับผมก็ได้นะครับ ทำไมถึงเชื่อเพราะไอ้นี่ไงครับยืนยัน
อืม
พระปรางนี่ไงครับยืนยัน แล้วถ้าอยู่ถึงอยุธยาสมัยอยุธยาจะเป็นยังไงก็อธิบายได้ว่าจากหลักฐานนะครับ เอกสารจากหอหลวง ก็ว่าสมัยเขาเรียกจดหมายเหตุหรือคำให้การของขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรม
ครับ
วัดประดู่ก็เลยเป็นนินที่เดียว บางคนเขาว่าแต่งในสมัยรัชกาล ในรัตนโกสินทร์
อืม
แต่หมายความว่าเขียนโดยคนสมัยอยุธยามาเขียนบันทึกความทรงจำเอาไว้ว่าในอยุธยามันมีอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม มีอะไรบ้าง อืม
เขาบันทึกเอาไว้ว่า ในสมัยกรุงศรีอยุธยามีพระมหาธาตุที่เป็นหลักของกรุงศรีอยุธยา5 องค์
อืม
1. พระมหาธาตุวัดพระรามวัดพระราม
อ๋อก็ ข้างใน
ก็ตรงใกล้ๆ กับ
วัง
บึงพระราม
ครับ
อยู่หลังพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติทุกวันนี้นะครับ เจ้าสามพระยา 2. พระมหาธาตุวัดมหาธาตุ
อ่ะก็ข้างใน
วัดมหาธาตุก็อยู่หน้าวัดพระรามอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของวัดพระราม
ครับ
3. พระมหาธาตุวัดราชบูรณะก็อยู่ติดกับวัดมหาธาตุนะฮะ
อาจะ
4. พระมหาธาตุวัดสมณโกฏ
อืม
5. พระมหาธาตุวัดพุทธไทยสวรรค์
อันนี้คือห้าองค์
วัดพุทธไทยสวรรค์นี่อยู่ทางด้านทิศใต้นอกเกาะเมืองวัดสมณโกฏก็วัดนี้
ครับ อืม
เป็นพยานยืนยันว่าเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาสืบเนื่องกันมาตลอดไม่คลายความศักดิ์สิทธิ์จนกระทั่งมีบันทึกไว้ขนาดนี้
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง